สวัสดีชาวกุมภ์นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูซิว่าเรื่องราวความรักของคุณเป็นยังไงนะคะ พลังงานของไพ่ก็คือจะอยู่ตั้งแต่วันนี้วันที่ลงคลิปจนถึงวันที่ 15 มีนาคมนะคะ มาดูซิว่าเรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความรักของคุณนั้นจะ ยังสดใสดีหรือเปล่า จะเข้าอกเข้าใจกันดีบ้างหรือไม่นะคะ หรือว่าท่านที่มีปัญหาระหองระแหงกันนะคะ จะได้ปรับความเข้าใจกันบ้างหรือไม่นั่นเองนะคะ เรื่องที่ไม่ชัดเจนอยู่นะคะ กับคู่ไหนที่ ในเรื่องของสถานะนะคะคลุมเครืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาส่องที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงต้องคลุมเครือไม่ชัดเจนสักทีนะคะ ไพ่ฝั่งนี้จะเป็นการส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรานะคะ ว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไง และจะยังไงต่อไปนั่นเองนะคะ สำหรับการเปิดพลังงานไพ่ทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมนะคะ ซึ่ง ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเรานะคะ ซึ่งจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ อาจจะตรงเป็นแค่บางส่วน หรือว่าไพ่สามารถที่จะสลับกันก็ได้ เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ชาวกุมนะคะ จะเกิดในระหว่างวันที่ 21 มกราคม ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์นั่นเอง การแบ่งวันที่ก็จะตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับศาสตร์ไทยนะคะ เข้าไปรับชมช่องไหน ยึดตามหลักของช่องนั้นนะ เพราะว่าแต่ละช่องจะมีการแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ รับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนะคะ ชมควบคู่กันนะคะ เพราะในบางครั้งไพ่จะไปตรงกับลัคนา บางครั้งก็จะมาตรงกับราศีก็ได้นะคะ ไม่แน่ไม่นอนนะ เข้าสู่เรื่องกันเลยแล้วกันนะคะ ไพ่หลักนะคะ เป็นไพ่แห่งการชวนกันทะเลาะนะคะ มีปัญหากันระหองระแหงกัน หรือไม่ก็เป็นในเรื่องของการงอแงหาเรื่องทะเลาะเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจนั่นเองนะคะ ใครเป็นแบบนี้ ใครที่ออกแนวแบบงองแงง หรือถ้าเรียกกันทั่วๆไปคืองี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่อยากจะให้คนรักของเรานั้นคอยเอาอกเอาใจ แล้วก็อยากที่จะให้เขาแสดงความรักกับเรามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการเขาเรียกว่า งอแงอยากจะให้แฟนเอาใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อยากจะ ยังไงล่ะ คือเราอยากจะคุมแฟนนะคะ ประมาณนั้น อยากที่จะให้เขาเชื่อฟังเราด้วยนะคะ ก็จะ หาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอานิดนึงนะ ชาวราศีกุมภ์ ก็รู้แหละว่าตอนนี้นะคะ เรารู้ว่าเขาเนี่ยกำลังรักเรา กำลังหลงเรา แล้วก็เราใช้ตรงเนี้ยเป็นข้อในการเขาเรียกว่าเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย รู้ว่าเขารักก็ยิ่งเอาแต่ใจนะคะ เรียกร้องความสนใจมากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังด้วยนะคะ คือจะมีจุดเบื่ออยู่นะ ชาวราศีกุมภ์ เขาอาจจะพูด 2-3 ทีอะไรอย่างเงี้ย หรือบางท่านอาจจะไม่พูดเลยก็ได้ แต่เขาอาจจะเบื่อเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยจะไหวไหมวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะมีอาการนั้นอยู่ด้วยนะคะ ก็จะมีแอบคิดอยู่นะ ชาวกุมภ์ในเรื่องของนิสัยนะคะ ที่มีความเป็นเด็กจนเกินไป ขาดเหตุผล เอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาต้องการที่จะให้คุณนั้นมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีเหตุมีผลบ้างนะคะ ใช้สติเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคิดก่อนทำคิดก่อนพูดนะ เนี่ยแหละสิ่งที่เขาต้องการหรือเป็นสิ่งที่เราต้องการก็ได้ไพ่สามารถที่จะสลับกันก็ได้ด้วยนะคะตรงนี้มันเป็นข้อที่จะทำให้เขาไปพิจารณาดูว่า จะไปกันรอดไหมจะไปกันไหวไหมนะคะ นะ มีชาวราศีเมษราศีกันนะคะราศีสิงห์ราศีมังกรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะกับไพ่ราศีที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องถ้าไม่มีราศีตามที่แม่หมอพูดก็ตามหน้าไพ่เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ชาวมังเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีชาวกุมนะคะที่เป็นประมาณที่แม่หมอพูดก็ระวังด้วยเพราะว่าตอนนี้ เรานั้นน่ะเหมือนกับว่า จะมีคู่แข่งอยู่นะคะ ยังไง เปิดไพ่มาทางฝั่งเขาเนี่ยเขายังมีไพ่ที่เป็นThe Lover นะคะหมายความว่า เขามีคนที่กำลังเข้ามาคุยเข้ามาชอบเขา ถ้าเราง้องแงงมากๆเขาอาจจะเบื่อเรานะคะอาจจะนิ่งๆหายไปแล้วก็ไปคุยกับคนอื่นก็ได้นะคะก็มีด้วยนะเพื่อที่จะให้ เขาเรียกว่าเบื่อกับสิ่งตรงนี้แล้วก็ไปหาสิ่งใหม่มันอาจจะทำให้เราสบายใจขึ้นหรือว่ารู้สึกดีขึ้นก็ได้นะคะ เรื่องเสียความรู้สึกแต่เก่าก่อนมันก็มีเรื่องที่ฝังใจมันก็มีอยู่แล้วไงถ้ายังชวนทะเลาะไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของความระแวงด้วยอีกหนึ่งเรื่องนะคะความระแวงเนี่ยแล้วก็เอามาทะเลาะกันเป็นปัญหากันเอามาเป็นอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะหึงแรงแล้วก็ระแวงแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระแวงปุ๊บก็พูดปุ๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เก็บอาการไม่คิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เป็นปัญหาอีกเช่นเคยนะคะ ประเด็นนี้ก็ผ่านไปอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ระวังด้วยนะคะในเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องผลประโยชน์อะไรอย่างนี้ก็จะนำพาในเรื่องของ อะไรล่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะมาเปิด พลังงานนี้ดีกว่าว่าเรื่องผลประโยชน์นี้มันเป็นยังไงนะคะ เขาหรือใครเนี่ย ขอ อธิบายหน่อยสิ เราหรือเขา มีคนแอบ support นะคะ จะเป็นในลักษณะนั้นน่ะ เป็นเหมือนกับลักษณะเหมือนกับเป็นคนเก่าของเขาเป็นคนที่เคยคบเคยคุยแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยยังแอบ support อยู่นะคะ แอบให้เงิน ใช้หรือไม่ก็ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยแอบเปย์ และก็ยังแอบมีอะไรไหมถึงขั้นมีอะไรไหม แม่หมอยังไม่ confirm แต่ว่าเขายังคุยกันอยู่ยังเจอกันอยู่ดีกว่าเนาะ ประมาณนั้นนะคะ เรื่องเงิน กับอีกบุคคลหนึ่งที่จะเข้ามาก็แอบ support แอบช่วยเหลือกันอยู่นั่นเองนะคะ ต้องการแค่ผลประโยชน์แล้วเขาชอบคนนั้นไหมล่ะ หรือว่าอยากได้แค่เงิน คืออยาก แค่ที่จะให้เขาช่วยเหลือหวังผลประโยชน์เท่านั้นเอง ในความรู้สึกเขามีบ้างไหม คนนี้นะคะ ชอบไหมชอบนะคะ รู้สึกดีไหมรู้สึกดี แต่เน้นๆเลยคือคนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่ เขามี power เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะสูงด้วย สามารถที่จะผลักดันให้เขาเติบโต สามารถที่จะบันดาลในสิ่งที่เขาต้องการได้นะคะ เป็นความหวังของเขาอะค่ะกับคนนี้ เป็นชาวราศีเมษก็มานะคะ เมษกันสิงห์มังกรนะคะ กุม จริง เป็นในเรื่องของความ ช่วยเหลือนะคะ กับอีกบุคคลหนึ่งนะ มือที่3 หรือไม่ก็คนที่เขาแอบ คบ ลักลอบก็ได้ <laughs> เอ้า อันนี้อาจจะไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นภาพรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าไพ่ มาอย่างนี้แม่หมอก็อ่านอย่างอื่นไม่ได้นะคะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ต้องขอโทษทีด้วยเนาะ อาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ฟังคำๆเนาะ อันนี้ออกตัวก่อนนะคะ เอ้ย อันตรายนะคะ จะไม่โอเคสักเท่าไหร่ก็ไม่มอง <laughs> มา ท่านนี้เป็นคู่รักใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะมาเปิดให้เป็นยังไง เขาจริงจังไหมนะคะ คบกันใหม่ๆ 3-4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นยังไงบ้าง ขอดูความจริงจังหน่อยนะคะ มีปัญหากันหรือเปล่าเนี่ย ต้องการที่จะมีบางอย่างที่ เราไม่เข้าใจเขาในเรื่องของ ความชัดเจนไหมนะคะ เขามีอาการ ไม่ค่อยดีอยู่กับเรื่องของ ความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ความเบื่อความเซ็งความเครียดของเขากับคุณนี่คืออะไรขอดูหน่อยซิ ชอบทะเลาะกันบ่อยๆอ่ะ มีปัญหากันบ่อยเหลือเกินนะคะ ต้องวางตัวเป็นกลางหน่อยนะ มีสติให้มากหน่อยนะ นิ่งให้ได้หน่อยนะ ชาวราศีกุม เพราะว่าคู่รักใหม่เนี่ยเหมือนว่าจะไปกันไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย เพราะนิสัยนะคะ นิสัยการที่ชอบเอาแต่ใจนะคะ แล้วก็หาเรื่องทะเลาะบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ออกแนวเจ้า เขาเรียกว่าเป็นคนเจ้าอารมณ์นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้น คู่รักใหม่นะคะ อาจจะไปกันไม่รอดก็ได้ เรื่องที่ไม่น่าเกิดมันก็จะเกิดอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องให้เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะจบไม่สวยนะ ชาวราศีกุมกับพลังงานนี้นะคะ เพราะว่าไพ่แห่งการผิดหวังก็มีอยู่นะคะ คู่รักใหม่ นิสัยเข้ากันไม่ได้นะคะ ถ้าคุณนิ่งไม่เป็นนิ่งยังไม่พอเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่เตือนขึ้นมาแล้วว่าให้คุณพยายามคิดก่อนพูดมีสติให้มากๆ นิ่งให้เป็นรู้จักจังหวะที่ คุยจังหวะนิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้หน่อยนะ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่ายังไม่เลิกตอนนี้นะคะ แต่มันก็ทำร้ายความรู้สึกซึ่งกันและกันได้ มันก็เขาเรียกว่าเป็นปมในใจนะคะ ทำให้เหมือนกับว่าปัญหานี้มันแก้ยากเหลือเกินในเรื่องของนิสัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นข้อที่จะให้เขาเอาไปพิจารณาว่าเฮ้ยจะไหวไหมนะอะไรอย่างเงี้ยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เขาอาจจะใจอ่อนก็ได้นะชาวราศีกุมภ์ มาขอสรุปเลยละกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง พอไหวไหม พอที่จะเคลียร์กันได้ไหมนะคะ กับปัญหาอีลุงตุงนางนี้นะคะ ปัญหานิสัยใครสักคนหนึ่งที่ชอบเรียกร้องความสนใจเนี่ย ชอบคุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้ว เขาก็อยากที่จะให้ง้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่ง้อเขาก็จะประชดประชันอยู่แบบนั้นแล้ว แล้วก็จะบล็อกจะอะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะเข้าไปง้อ จนกว่าเราจะยอมเขา นะ รักนี้ต้องยอมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ไม่ยอมเขาไม่ได้นะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่า เขาเอาใจค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าคนที่ถี่แรงอะนะคะ ประมาณนี้นะ เรื่องราวความรักของชาวกุมภ์ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ คนรักของเราที่ถี่แรงเหลือเกินนะคะ ไพ่ชาวราศีเมษเนี่ยไม่ฟังใครหรอก นอกจากเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเท่านั้นเองนะคะ เรานั่นแหละที่จะต้องตามเขา เป็นฝ่ายง้อเขา นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องราวความรักของคุณขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปที่แม่หมอทำก็กรุณากด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม หรืออยากจะแนะนำอะไรกันเข้ามาก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเข้าไปตอบทุกๆเม้นต์เลยนะคะ ถ้าสนใจที่อยากจะเปิดดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ส่องความคิดความรู้สึกของคนรักของเราก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ แม่หมอได้ฝาก ID ไลน์ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ